สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามช่องพบพรศิรินะคะ ก็คลิปนี้นะคะพบจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับมะพร้าวบอนไซนะคะมะพร้าวบอนไซอย่างนี้นี่เองนะคะ จะมาคุยเรื่อง อ่า ทำไมไม่ปลูกแบบ เลี้ยงน้ำนะคะทำไมพบปลูกแบบใช้ดินอย่างเดียวเลยนะคะพบก็ได้ มีแนวคิดว่า ต้นมะพร้าวเนี่ย โดย เดิมแล้วอะโดย เดิมๆแล้วเนี่ยเราจะปลูกแบบการใช้ดินอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วโดยธรรมชาติมะพร้าวก็ต้องอยู่ในดินใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะก็เลยปลูกในดินแล้วก็มีสาเหตุด้วยเอ๊ะทำไมปลูกในดินแล้วมันดีกว่าการเลี้ยงน้ำยังไงนะคะ การปลูกในดินมันดูแลง่ายนะคะดูแล รากง่ายนะคะ อ่าดูแลรากง่ายด้วยนะคะแล้วก็ปลูกให้ถึงโคนไปเลยนะคะเพื่อให้รากแตกใหม่จะได้มีรากเยอะๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาการ กรีดนะคะเวลากรีดยอดเนี่ย เออมันก็จะ กรีดได้ดีกว่านะคะ การที่เรา เลี้ยงน้ำนะคะมันจะทำให้ยอดเนี่ย อวบน้ำ ยอดตรงกลาง ยอดตรงกลางนี่นะคะ ก็จะอวบน้ำ อวบน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ เคยเห็นแบบ พวกอืมอะไรนะ ยอดยอดยอดผักหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยอวบน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้น อ่อน อ่อนใช่ไหมคะเมื่อมันอ่อนเนี่ยมันก็จะเปราะแล้วเราไปกรีดนะคะเวลาเรากรีดเนี่ยเพื่อให้เขาแคละนะคะ กรีดเพื่อให้เขาแคละ มันก็หักง่าย นะคะ หักง่ายเข้าไปอีกนะคะมันทำให้เรา ทำยากนะคะการที่เราจะกรีดเงี้ยมันก็ทำให้เราทำยากขึ้นเพราะว่าเปราะ ด้วยความอ่อนเปราะบางอวบน้ำเปราะนะคะกรีดยากนั่นเองนะคะก็เลยเออเอามาเลี้ยงแบบ แบบให้ดินนะคะให้ดิน ก็ ถ้าถ้าไม่อยากให้แบบเปราะบางมากนะคะก็ให้อดน้ำ สักสองสามวันอดน้ำได้นะคะ อ่าไว้ในร่มนะคะสามารถที่จะยกเคลื่อนย้ายไว้ในร่มสำหรับคนที่ ไม่ไม่ค่อยได้ อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้เลี้ยงเยอะอ่า คนที่ไม่ได้เลี้ยงเยอะเลี้ยงไม่กี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะยกเข้ายกออกได้อะไรเงี้ยแต่ของภพเนี่ย ไม่เคยยกเลย นะไม่เคยยกไม่เคยยกเข้ายกออกเลยก็จะเลี้ยงแดดแบบ เลี้ยงแดดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆเลยกลางวี่กลางวันก็ร้อนแดดเปรี้ยงๆเลยนะคะร้อนมากนะคะร้อนมากร้อนมาร้อนหม้อร้อนไหม้นะคะแดดประเทศไทย <laughs> เออก็ ไม่เคยยกย้ายนะคะไม่เคยยกและย้ายไปไหนก็ปล่อยให้ได้รับแสงแดดจ้านะคะไปเลยนะคะสถานสถาน <laughs> ให้แดดสถานไปเลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะใบก็ไม่ไหม้นะคะ เพราะว่าเราได้ ดูแล เลี้ยงแบบให้เขาปรับสภาพ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นไม้อะเวลาเราเลี้ยงแบบไหนอะเขาก็จะเป็นแบบนั้น เลี้ยงให้อ่อนแอเขาก็อ่อนแอ เลี้ยงให้แข็งแกร่งเขาก็แข็งแกร่งนะคะพบก็เลยฝึกด้วยการเลี้ยงให้แข็งแกร่งนะคะโดนแดดได้นะคะโดนแดดโดนฝนโดนลมเออโดนได้หมดเลยนะคะไม่เป็นอะไรนะคะก็อยู่ได้นะคะยืนหยัดนะคะต้นมะพร้าวเขามีความแข็งแกร่งแข็งแกร่งของเขาอยู่แล้วนะเขาสามารถยืนหยัดได้ในธรรมชาติเราก็ ให้เขาอยู่ในธรรมชาตินั่นแหละนะคะแค่ย้ายเขามาปลูกในกระถางเฉยๆนะคะ ก็เลยก็เลยแบบไม่มีปัญหาอะไรกับการ กรีดนะคะก็ไม่มี ก็ลองเลี้ยงดูได้นะคะถ้าใครอยากเลี้ยงแบบเลี้ยงง่ายๆเลี้ยงบอนไซมะพร้าวแบบง่ายๆฉันก็ปลูกธรรมดาธรรมดาแต่ฉันก็ทำให้เขาแคระได้นะคะแล้วก็การ การ การบีบอาหาร ก็ไม่เกี่ยวนะคะเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยต้องบังคับต้องการกรีดให้เขาแคะบีบอาหารไม่ต้องอ่ะต้องเพิ่มอาหารด้วยซ้ำเวลาอยู่ในกระถางเราก็ต้องให้ปงให้ปุ๋ยอะไรบ้างนะคะเพื่อเพื่อที่จะให้เขาแบบได้เจริญงอกงามนะคะอ่าเราก็กรีดให้เขาแคะลงนะคะทำให้เขาไม่เจริญเติบโตแต่เราก็ต้องใส่ปุ๋ยให้เขาเจริญงอกงาม อันนี้ก็ต้อง เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะการทำบอนไซมะพร้าวนะคะจะทำแบบไม้อื่นนะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะเออมันคนละไม้กันอันนี้ไม้กาบนะคะจะทำแบบมะขามมันก็ทำไม่ได้นะคะจะทำแบบอื่นมันก็ทำไม่ได้ไม่รู้หรอกนะคะแต่ก็น่าจะทำไม่เหมือนกันเพราะไม่เคยทำไม้อื่นเหมือนกันนะคะทำแต่ มะพร้าวอย่างเดียวนะคะก็ไม่ไม่แต่เมื่อก่อนเคยทำชาฮกเกี้ยนนะคะก็สำเร็จนะคะสำเร็จแต่ก็เอ่อเลี้ยงอยู่ไม่นานไม่มีเวลาดูแลก็ตายนะคะนานมากนาน นานมากสิบกว่าปีแล้วนะคะสิบกว่าปีแล้วเลยนะคะก็เล่นๆสนุกสนุกนะคะ อ่า โอเคนะคะก็ ลองเอาไปทำดูนะคะว่าการปลูกแบบธรรมดานะคะแล้วก็ไม่ไม่ต้องเลี้ยงน้ำนะคะเพราะการเลี้ยงน้ำมันจะทำให้อวบน้ำนะคะเมื่ออวบน้ำต้นยอดที่เรากรีดออกไปมันก็จะหักง่ายนะคะการหักง่ายมันก็ทำให้เราแบบ ทำยากนะคะ อยากทำง่ายๆก็ลองทำแบบพบนะเชื่อพบนะคะเดี๋ยวดีเองนะคะโอเคนะคะไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เอ่อตอนนี้นะคะพบมีโครงการที่ว่า อ่าถ้ายอดวิวเอ้ยถ้ายอด ถ้ายอดรายได้นะคะในรอบแรกนะคะของผมเนี่ยยอดรายได้จาก YouTube เนี่ยรอบแรกของ YouTube ของพบนะคะของรอบแรก YouTube ของพบนะคะจะพูดวนไปวนมาทำไม <laughs> ได้ เมื่อไหร่นะคะรอบแรกจะเอาไปทำบุญทั้งหมดเลยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะแล้วก็ทำบุญด้วยกันนะคะร่วมทำบุญด้วยกันนะคะจะได้ เอ่อ มีบุญนะคะร่วมกันนั่นเองนะคะไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า